สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ พร้อมลุ้นไปด้วยกันครับ เพราะตอนนี้ Facebook ไม่เพียงให้เราเลือกสลับรูปแบบการแสดงผลดีไซน์ใหม่สำหรับเวอร์ชันบนคอมพิวเตอร์เท่านั้น ซึ่งดีไซน์ใหม่สวยสะอาดตา น่าใช้กว่าเดิมมากครับ แต่ยังมาพร้อมกับ Dark Mode ให้เลือกใช้กันแล้วด้วยครับ ไปดูวิธีง่ายๆ ในการเลือกใช้กันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ การสลับไปยัง Facebook ดีไซน์ใหม่ทำได้ง่ายมากๆเลยครับ ในหน้าจอของ Facebook บนคอมพิวเตอร์ ให้เพื่อนๆเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ปุ่มรูปสามเหลี่ยมด้านบนครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา คลิกสลับไปใช้ Facebook ใหม่ ในการสลับไปใช้งานครั้งแรก หน้าจอแสดงข้อความขอต้อนรับสู่ Facebook ใหม่เอี่ยมที่เรียบง่ายกว่าเดิม จะแสดงขึ้นมาพร้อมข้อมูลสั้นๆครับ เช่น โหมดสีเข้ม การติดตามการอัปเดตอย่างฉับไว และการค้นหาง่ายขึ้น ให้เพื่อนๆคลิกถัดไปได้เลยครับ หน้าจอเลือกรูปลักษณ์จะแสดงขึ้นมา บอกให้ทราบว่าเราสามารถเลือกการแสดงผลโหมดปกติ และ Dark Mode ได้แล้วครับ ให้คลิกเริ่มต้นใช้งาน หน้าจอ Facebook แบบใหม่ก็จะแสดงขึ้นมา ด้วยดีไซน์ใหม่ดูง่าย สะอาดตา สบายตามากกว่าเดิมมากๆเลยครับ น่าใช้ยิ่งขึ้น ในหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการสลับการแสดงผลเป็น Dark Mode ก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ด้วยการคลิกปุ่มรูปสามเหลี่ยมมุมบนขวา เมนูจะเปิดขึ้นมา ให้คลิกเปิดสวิตช์โหมดสีเข้ม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ การแสดงผลจะเปลี่ยนเป็นโหมดสีเข้ม หรือ Dark Mode ให้กับเราแล้วครับ ถ้าต้องการแสดงผลโหมดปกติ ก็คลิกปุ่มโหมดสีเข้ม เพื่อปิดง่ายๆแบบนี้เลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการสลับไปใช้ Facebook เวอร์ชันคลาสสิกแบบเก่า ก็ให้คลิกเลือกคำสั่ง สลับเป็น Facebook เวอร์ชันคลาสสิก การแสดงผลก็จะกลับไปเป็นแบบเดิมง่ายๆเช่นเดียวกันครับ จากนี้ไปเรามาลุ้นกันครับว่า Facebook จะเปิดให้เราใช้ Dark Mode สำหรับแอปบน iPhone กันเมื่อไหร่ เพื่อนๆคนไหนรอกันอยู่บ้างครับ ชูมือ เอ้ย คอมเมนต์บอกรอกันรัวๆได้เลยนะครับ แล้วเรามารอไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ